ยอมลดเป็นข่าวมา สองสาม วันแล้วนะครับชาวบ้านต้องงมใต้น้ำหาเอกสารนะครับเอาขึ้นมาเพื่อที่จะไปยื่นที่เทศบาลเพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาแต่ไปถึงเทศบาลแล้วคิวก็ยาวมีทั้งคิวที่จะกรอกเอกสารของคุณสรยุทธ์คุณสรยุทธ์ก็แกล้งทำเป็นคนที่จะขอเยียวยาโทรไปที่เจ้าหน้าที่ส่วนกลางเจ้าหน้าที่ส่วนกลางก็อธิบายว่าต้องใช้เอกสารนู่นนี่นั่นคุณสรยุทธ์ก็บอกว่าเอกสารนู่นนี่นั่นมันจมอยู่ใต้น้ำเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันคุณสรยุทธ์ก็ยืนยันยืนกันไปแม่พี่น้องครับนี่คือรัฐที่จมอยู่ในกองกระดาษนี่คือรัฐที่มัดมือมัดเท้าตัวเองด้วยลายเซ็นนี่คือรัฐที่ปิดหูปิดตาปิดจมูกโดยตลอดก็คือจะปฏิรูปทำไมปากท้องชาวบ้านมาก่อนซึ่งใช้ได้ทั้งปีเพราะว่าชาวบ้านนั้นจนทั้งปีไม่มีฤดูเพราะฉะนั้นนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ผมมักจะใช้นิยามว่าด้อยพัฒนาอย่างดื้อดึงด้อยพัฒนาอย่างดักดานขอบคุณน้ำก็ลดลงไปแล้วนะครับแต่ความหายนะของรัฐราช